สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมาตอบคำถามนะ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่ละเอียดอ่อนนะคะ แล้วมันเป็นความคิดเห็นหลายๆอย่างที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ หนิงพูดในแนวความคิดเห็นของหนิงเองเนาะ ใครที่มีความเห็นแตกต่าง หรือมีแนวทางที่แตกต่าง หรือมีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรง คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่เขามีมีปัญหาเนี่ยนะคะ อาจจะมีแนวทางแนวคิดหลายๆอย่างเนาะ หนิงจะพูดเป็นกลางๆก็แล้วกันว่าปัญหานี้มันควรจะเป็นยังไงสำหรับสาววัย สี่สิบแปด ปีนะคะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ปีที่ยังไม่มีเขาเรียกอะไรที่ยังไม่หมดประจำเดือนที่ยังไม่ได้เป็นแบบวัยทองยังมีประจำเดือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานกับหนุ่มที่ หกสิบห้า ปี นะคะ ฝรั่ง หกสิบห้า ปีถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ย ถามว่าแก่ไหมก็คือวัยเกษียณเหมือนกันนะ ทีนี้คุณอยากจะมีลูกกับฝรั่งที่อายุ หกสิบห้า แล้วตัวคุณประมาณ สี่สิบแปด ถ้าหนิงพูดเป็นกลางเนาะ หนิงพูดเป็นกลางในความในความคิดเห็นของหนิงก่อนละกันว่า ตัวหนิงเนี่ย ถ้าหนิง ถ้าหนิงถาม ถ้าถามหนิงว่าแก่ไปไหม ที่ถามแก่ไปไหม หนิงมองว่าสำหรับหนิง หนิง สำหรับตัวหนิงนะ หนิงมองว่าแก่ไป เพราะกว่าลูกเราจะโต ถ้าเรามีลูกอายุ สี่สิบแปด ถูกไหมคะ สี่สิบแปด กว่าลูกกว่าเราจะคลอดก็ประมาณ สี่สิบเก้า เนาะ สี่สิบแปด ย่าง สี่สิบเก้า เพราะมัน เก้า เดือนใช่ไหมคะ ทีนี้แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราก็จะเกือบจะ สี่สิบเก้า เรา สี่สิบเก้า ละ เราจะ ห้าสิบ แล้ว ร่างกายคุณไหวไหมที่จะมาเออดูแลลูก หรือถ้ามันเกิดอะไรขึ้น หรือลูกไม่แข็งแรง ยีนอะไรก็แล้วแต่นะ ด้วย ด้วย ด้วยความคิดเนาะ ที่เรา ถ้าเป็นตัวหนิงหนิงจะห่วงทั้งนั้นว่า เออ ถ้าเรามีลูกตอนแก่เนี่ย ถ้าลูกเราออกมามันไม่ค่อยดี มันไม่สมประกอบ มันก็จะเป็นทุกข์กับเรา เพราะเราจะต้อง ดูแลลูก ถ้าลูกป่วย ถูกไหมคะ ถ้ามัน ถ้าลูกเกิดออกมาแล้วเขา perfect เขาเหมือนเด็กปกติธรรมดาทั่วไป มันก็ดี แต่คือมันก็จะมาเหนื่อยตอนที่คุณเลี้ยงลูกตอนแก่ เขียป่ะ อันนี้คือความคิดหนิงเนาะ แล้วถ้าสามีล่ะ นั่นแหละ ก็คือก็จะพูดไป สามี หกสิบห้า ปี เรามองถึงความเป็นจริงนะคะ ถ้าสามีเรา หกสิบห้า ปี ถ้าเขาแข็งแรงต่อไปเรื่อยๆ สุขภาพเขาดี เขาแข็งแรง ใช่ไหมคะ เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี สุขภาพดี แข็งแรงอะไรเลย เราก็จะเลี้ยงลูกไปด้วยกัน คือเด็กมันก็จะดี แต่อย่าลืมนะคะว่าทุก หกสิบห้า บางทีผู้ชายเขาอาจจะแบบฉันก็แก่แล้ว ฉันไม่อยากจะตื่นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สตอนดึก คือเด็กอ่ะ มัน มันเด็กเล็กอ่ะ กว่าเด็กจะโต เจ็ดแปด ปีนะคะ กว่าเขาจะรู้เรื่อง มันใช้เวลาเป็นสิบ สิบปีเป็นปีอ่ะ มันคือต้อง สองสาม ปีเนี่ย เด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเลย เราต้องดูแลเด็กตลอดนะคะ สี่ห้าหกปี จนเด็กเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย แต่ด้วยความรับผิดชอบเด็กเขายังเล็ก ถ้าสมมุติว่า อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แช่งหรืออะไรนะคะ ถ้าสมมติมันเกิดอะไรขึ้นว่า อ่ะ ถ้าสามีเสียชีวิตไปช่วงที่เด็กลูกยังเล็กอยู่อ่ะ คุณจะอยู่ยังไง ถ้าดูก่อนก่อนที่คุณจะมีลูกหรืออะไรดูศักยภาพของสามีตัวเองว่าสามีเราเนี่ยมีเงินพอไหมที่จะเลี้ยงเรา หรือเราช่วงที่เราท้องเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องลำบากหรือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นในอนาคตลูกเราและก็ตัวเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบาก หลายคนมีลูกตอนแก่ พอสามีตายไปสามีไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรไว้ให้เลย คนที่ลำบากคือคุณและลูกหนิงมองว่าตัวหนิงเนาะหนิงไม่ชอบแค่ว่าเออมีลูกแล้วจะก็จบหนิงไม่คิดนะแต่หนิงมองว่าการที่มีลูกเราต้องเลี้ยงเขาอย่างดีแล้วเราต้องให้ความความรักให้ความสุขกับเขาด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราสปอยเขาแต่มันถึงช่วงนึงอยู่แล้วถ้าเด็กเวลาเราเด็กๆเล็กๆเนี่ยแน่นอนเราต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดีอยู่แล้วแต่ถ้าเขาโตไปนั่นมันคือชีวิตเขาที่เขาต้องดูแลตัวเองในอนาคตมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะอย่างเช่น ตัวที่ถ้าคุณจะมาเนี่ยมองถึงลึกๆลึกๆแล้วก็คิดก่อน ถ้าจะแต่งงานแล้วมีลูกคิดเยอะๆคิดเยอะๆค่ะแต่อย่าอย่าคิดแค่ว่ามีลูกแล้วก็คือจบจะได้สมบัติเขามันไม่ใช่อย่างนั้นกว่าเด็กจะโตกว่าเด็กจะอะไรเกิดขึ้นเด็กเจ็บป่วยเด็กโน่นนี่นั่นแล้วค่าหมอค่าพยาบาลค่าโรงพยาบาลในต่างประเทศเนี่ยโคตรแพงเลยมันไม่เหมือนไทยนะคะหยุกยาในต่างประเทศแพงมากยิ่งในอเมริกานะคะแพงมากๆถ้าคุณไม่มีประกันชีวิตดีๆเนี่ยลูกคุณจะลำบากเพราะเด็กมันไม่ได้แข็งแรงอย่างเรานะคะยิ่งตอนทุกวันนี้นะหนิงบอกเลยเชื้อโรคเชื้อโรคเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณบอกฉันไม่แคร์ฉันไม่มายเต็มที่นั่นคือชีวิตคุณเนาะแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกของหนิงว่าควรไหมหนิงมองว่าถ้ามีพร้อมอ่ะมีเงินพร้อมในในธนาคารแบบเวอร์วังอลังการหรือว่าพร้อมและชีวิตฉันสุขสบายแน่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเต็มที่ค่ะแต่ถ้าคุณแบบมาแล้วถามสามีคุณสามีคุณได้มั่งไม่ได้มั่งมีรายได้ไม่พอหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาไม่โอเคด้วยตรงจุดนั้น ก็อย่ามีเลยค่ะเพราะไม่ใช่ว่าการที่คุณมีลูกแล้วมันจะสนุกแล้วมันจะสบายมันไม่ใช่นะคะมันมีลูกมันคือความทุกข์เลยแหละเพราะว่าไหนจะกินไหนจะอยู่ไหนจะอะไรเยอะแยะมากมายค่าหมอค่าหมาหยุกยาอ้าวไม่ใช่ <laughs> เยอะจริงค่ะไม่ใช่ค่าหมานะคะแต่ค่าอยู่ค่ายามันเยอะมากค่ะมันเยอะแล้วก็มันแพงมากเนาะอันนี้คือความคิดเห็นหนิงนะแล้วการที่คุณถามมาว่าแล้วสามีหกสิบห้าปีเนี่ยเขายังมีศักยภาพพอที่จะทำให้เราท้องได้ไหมแน่นอนค่ะผู้ชายถ้าเขายังแข็งแรงอย่างที่หนิงพูดไปถ้าเขายังแข็งแรงสเปิร์มเขาดีโน่นนี่นั่นเขาดูแลดีกินอาหารดีอะไรดีแน่นอนค่ะเขาสามารถทำให้เราท้องได้คุณก็เหมือนกันคุณก็มีศักยภาพสี่สิบแปด สี่สิบเก้าถ้ายังไม่มีเมนเมนยังไม่หมดถ้าคุณแข็งแรงนะคะไข่คุณแข็งแรงแน่นอนค่ะมันมีการมันมีการที่จะทำให้ท้องได้อยู่แล้วมันท้องได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติผู้หญิงผู้ชายถูกไหมคะแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าคุณไม่พร้อมที่จะมีถ้าคุณยังแน่ใจมั่งไม่แน่ใจมั่งไม่รู้สามีมีไหมที่คุณถามหนูก็ไม่ทราบว่าผู้ชายเนี่ยเขาพอที่จะเลี้ยงเราได้ไหมก็อย่าเพิ่งมีเลยค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะลองมาอยู่มาดูกันก่อนค่ะมาอยู่แล้วมาดู แล้วค่อยตัดสินใจอีกรอบหนึ่งก็ได้ อย่างที่หนิงพูดว่าการที่เราจะเลี้ยงเด็กเนี่ยหรือเราจะมีลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุก มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะแค่มีแล้วจบ มันเป็นเรื่องหลายๆอย่างเพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าค่ะ หมอช่วงที่เราคลอดเนี่ยค่าคลอดที่ต่างประเทศก็แพง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบินไปคลอดที่เมืองไทยนั่นก็แล้วแต่คุณนะคะ เพราะมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่หนิงบอกอะ่ะ มันมันเยอะแยะมากมาย เพราะมันคือชีวิตชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมา แต่ถ้าคุณไม่คิดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นตัวหนิงหนิงคิดเยอะนะหนิงคิดเยอะๆมากๆเลยกับการที่หนิงจะท้องหนิงถึงมีลูกคนเดียวไง เพราะหนิงคิดเยอะมากนะคะ แต่ถามด้วยตัวหนิงหนิงเป็นคนที่ขี้กลัวในเรื่องการมีเด็ก ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรหลายอย่างเลยคือกลัวอนาคตเขาจะดีไหมถ้าเราเลี้ยงเขาไม่ดีมันจะดี มันจะเป็นยังไงนี่คือหนิงคิดเยอะไงหนิง หนิงก็เลย ไม่ขอฟันธงว่าควรหรือไม่ควร แต่หนิงให้แนวความคิดของหนิงแบบนี้ อันนี้คือความคิดหนิงส่วนตัวนะ แต่คนอื่นอาจจะมีความคิดเห็นต่าง หรืออะไรยังไง แต่ถ้าหนิงอยากจะบอกว่าถ้าคุณจะมีลูกเพื่อที่จะจับผู้ชาย มีลูกเพื่อที่จะเอาทรัพย์สมบัติผู้ชาย อย่าคิดแบบนั้น คุณคิดผิด คุณอย่าเอาชีวิตของเด็กคนหนึ่งมาเดิมพันกับอะไรที่แบบนี้ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำได้ มันคือชีวิตชีวิตหนึ่งเลยนะคะ ไปแล้วฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตามอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อกันเป็นกำลังใจให้หนิงด้วย บ๊ายบายค่ะ